ดำเนินโครงการกองทุนแม่นี้ขึ้นนะคะ โดยพระองค์ได้นำเงินได้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในส่วนนี้นะคะ พระราชทานแก่หมู่บ้าน และก็ชุมชน ที่ขับเคลื่อน เกี่ยวกับยาเสพติดกองทุนหมู่บ้านนะคะ ทุกอย่างนะคะ โดยมีศูนย์การปฏิบัติการ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ กรมพัฒนาชุมชนกรมพัฒนาชุมชนนะคะ ได้เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการของโครงการ กองทุนแม่ของแผ่นดินนี้นะคะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะโดยมีท่านสันกัมปนาวราวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุได้มาเป็นประธาน ในการอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดินในวันนี้นะคะ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะมีความมุ่งหวังให้กองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีเงินขวัญถุงอยู่ทุกหมู่บ้าน ชุมชนที่ต่อต้านเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นศูนย์รวมของคนในหมู่บ้านชุมชนให้รู้จักรักสามัคคีสร้างความสมัครสมานในหมู่บ้านพึ่งพาตัวเองมีความเข้มแข็งของชุมชนนะคะซึ่งบ้านสำราญหมู่ที่ 4 ตำบลโนนธาตุของเรานะคะมีความเข้มแข็งในชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคี ดูจากการดำเนินการในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจพอเพียงในด้านกองทุนหมู่บ้านหรือว่าด้าน เศรษฐกิจพอเพียงปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้ หมู่บ้านเข้มแข็งระดับประเทศระดับจังหวัดนะคะแล้วก็มี ปีนี้ก็ยังได้ของกองเงินขวัญถุงหมู่บ้าน ของกองทุนแม่มาด้วยนะคะซึ่งกองทุนนี้ จะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะไม่ให้สูญหายไปไหนนะคะ ก็จะขอ นำเรียนพิธีการคร่าวๆในวันนี้นะคะก็คือเมื่อขบวนเริ่มเคลื่อนอัญเชิญเงินพระราชทานจากป้อมยามทางเข้าหมู่บ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ขบวนมาถึงแล้วนะคะ ผู้ร่วมพิธีก็ อยู่ในพิธีตรงนี้แล้วนะคะซึ่ง ค่ะในโอกาสนี้นะคะจะขออนุญาตแนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานพิธีในครั้งนี้ก็นะคะก็คือ ท่านสันกัมปนาวราวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุค่ะ ท่านวีรศิลป์ฤทธิสิทธิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุค่ะ ท่านชาวพิรมกิจกำนันตำบลโนนธาตุค่ะ ท่านกำนันตำบลหันโจดค่ะ ท่านอภิเชษฐ์สัมพลนะคะ อ๋อ อีกท่านนะคะ ท่านธนากร ครูแอ้ของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ท่านสุภัตราเพชรวิเศษ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ ท่านสลิดแก้วนอก เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ท่านสมชายโสดนอกค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ท่าน มาไหมคะ นายพุทธาสายแววค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ก็คือท่านดารุณีอุทัยประดิษฐ์นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ท่านสุนทรสาเกตค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ท่านอนุชาบุญเหลือค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ท่านสมชายเรียงแก้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ท่านนรินทร์กระโจมทองค่ะ นรินทร์กระโจมทองนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ก็ มาไหมคะท่านประเสริฐเกียรตินอก และก็ท่าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11ท่านอำนวยแก้วนอกค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรียนนายสันกัมปนาวราวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ดิฉันนางดารุดีอุทัยประดิษฐ์ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสำราญพร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน ขอ ขอบคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีทอด ผ้าป่าในพิธี สมทบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสำราญหมู่ที่ 4 ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น และพิธี ทอดผ้าป่ากองทุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลโนนธาตุในวันนี้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยต่อวิกฤตมหันตภัยจากปัญหายาเสพติด โดยมีเป้าหมายในการขจัดปัญหายาเสพติดในพื้นที่และชุมชน ให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยพลังสามัคคีของคนในชุมชน ให้พึ่งพาพอเพียง มีเจตนารมณ์สูงสุด เพื่อมุ่งหวังให้เป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน ในการร่วมกันประกอบความดี ร่วมกันแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยแนวทางสันติวิธี จนอาจกล่าวได้ว่า กองทุนแม่ของแผ่นดิน คือกองทุนรวมจิตใจของผู้คน เพื่อช่วยเหลือ ผู้คนที่ทุกข์ยาก นับเป็นทุนเริ่มต้นแห่งความดีงาม กองทุนแม่ของแผ่นดินมีองค์ประกอบ3ส่วนได้แก่ ส่วนที่1เรียกว่าเงินขวัญถุงพระราชทาน เป็นพระราชทรัพย์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงประทานให้โดยจัดสรรให้กับหมู่บ้านและชุมชนแห่งละ 8,000 บาท ส่วนที่2เรียกว่าทุนศรัทธา เป็นเงินที่ราษฎรในหมู่บ้านได้ร่วมกันบริจาคอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังศรัทธาเป็นการแสดงออก ถึงทุนทางสังคมที่ต้องการไม่ให้มีปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ส่วนที่3เรียกว่าทุนปัญญา เป็นเงินที่ราษฎรในหมู่บ้านคิดค้นขึ้น ด้วยภูมิปัญญา ด้วยภูมิปัญญาของตนเองในการระดมทุนเพื่อขยายกองทุนแม่ให้งอกเงยจนสามารถนำไปใช้จ่ายในการแก้ปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านได้อย่างเพียงพอต่อไป ในลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบ เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินและทอดผ้าป่าสมทบ ทุกหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในตำบลโนนธาตุ ตามพิธีสงฆ์ต่อไปพร้อมกับกล่าวให้โอวาทแก่ผู้ร่วมงานตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน เถาพิรมจิต กำนันตำบลโนนธาตุ ท่านอภิเชษฐ์สัมพล กำนันตำบลหันโจด ท่านรองนายก ท่านวิรศิลป์ฤทธิสิทธิ์ ท่านประธานจัดงาน ท่านผู้ใหญ่ดารุณีอุทัยประดิษฐ์ ท่านผู้ใหญ่ทุก หมู่บ้านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล อดีตปลัด องค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล และพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วม กิจกรรม ในงาน ผ้าป่ากองทุนแม่ในวันนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผม นายสันกัมปนาวราวัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบ เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสำราญหมู่ 4 ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานกองทุนแม่ ของแผ่นดินบ้านสำราญทำให้เห็นถึงความสำคัญของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่สร้างพลังความดีภายในหมู่บ้านชุมชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นการเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเข้มแข็ง ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และขยายผลไปยังหมู่บ้าน และชุมชนอื่นๆ เพื่อเป็นหลักชัย นำไปสู่ความสงบร่มเย็นของหมู่บ้านและชุมชน ตลอดจนประเทศชาติต่อไป กองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกองทุนที่ได้รับพระราชทานเงินส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราช ชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นทุนตั้งต้น ในการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้านชุมชน ด้านการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด จึงขอให้ทุกท่านได้ภาคภูมิใจ และ น้อมนำไปถือปฏิบัติ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ในการช่วยเหลือป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างความเข้มแข็งในชุมชน หมู่บ้านและประเทศชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป ในโอกาสนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ได้ร่วมมือกันป้องกันแก้ไขและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ให้สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิระลงกรณพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจาก ภัยปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายและบันดาลความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ